ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าวันนี้เป็น
ครับ ขออนุญาตแกะก่อน
พระ อาจารย์ดิเรกใช่ไหมอาจารย์
ใช่รูปหล่อเล็กนะครับรูปเหมือนปั๊มรูปเหมือนปั๊มนั่นเองรุ่นฉลองวิหารนะครับท่านอาจารย์ดิเรกนะครับท่านเป็น
รูปหล่อ ค่ะ
ชาวสุพรรณ
ค่ะ
โดยกำเนิดนะครับนามเดิมว่า ดิเรกนะครับ สว่างศรี นะท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่19สิงหาคม
ค่ะ
นะครับพุทธศักราช 2533 นะครับ
อืม
ต้นตระกูล ทั้งบิดามารดาเป็นคนสุพรรณนะครับเป็นชาวหนองผักนาคนะครับ
ค่ะ
กับเป็นคนศรีประจันอำเภอศรีประจันนะครับท่านอาจารย์ดิเรกถือกำเนิดที่ตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซนะครับการศึกษา
อืม
ชั้นประถม 1-6 นะครับที่โรงเรียนหนองเขาเรียกอะไรอะ
ค่ะ น้อง
หนองราชวัตรแถวนั้น
ค่ะ
นะแล้วก็ศึกษามัธยม 1-6 นะครับที่โรงเรียนหนองหญ้าไซท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพักบวชเป็นสามเณรตอนอายุ18ปีนะครับ
ค่ะ
จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองราชวัตรเมื่ออายุ19 ปี 6 เดือนนะครับจึงเข้าอุปสมบทในวันที่1มีนาคมพุทธศักราช 2553 นะครับมีหลวงพ่อจำนงเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วมีพระสุรินทร์นะครับเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระถนอมนะครับเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับ
ค่ะ
ได้ฉายานามนะครับได้ฉายานามทางธรรมว่า พระดิเรกนะครับ
อืม
อนุตตโรนะอดิเรกแปลว่าพิเศษนะครับอนุตตโรแปลว่าผู้ประเสริฐ
ค่ะ
ยอดเยี่ยมนะครับเมื่อท่านอุปสมบทแล้วนะครับท่านจำพรรษาอยู่ได้ประมาณสัก3เดือนจากนั้นก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองทรายนะครับจนถึงปัจจุบัน เมื่อปี 2553 นะครับท่านสอบได้นักธรรมชั้นตรีนะครับปี
ค่ะ
2554 สอบได้นักธรรมชั้นโท นะครับและปี
อืม
2555 สอบได้นักธรรมชั้นเอกนะครับปีต่อปีเลยนะเนี่ย
อืม
เก่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
และในปี 2558 นะครับสำเร็จการศึกษาจาก พุทธศาสตร์บัณฑิตคณะสังคมศาสตร์
อืม
สาขาการจัดการเชิงพุทธนะครับและได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนะในปี 2558 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับ เมื่อปี 2560 ได้รับการแต่งตั้ง สมณศักดิ์เป็นพระใบฎีกานะครับ แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลหนองราชวัตรนะครับต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสมุนะครับและปี
ค่ะ
2566 ได้รับ การแต่งตั้งฐานานุกรมเป็นพระครูธรรมธรในพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรนุวัฒน์นะครับหลวงพ่อแย้มเจ้าคณะภาค 14เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะครับปัจจุบันนี้เองนะครับเป็นพระในฐานานุกรมของท่านเจ้าคุณนะครับ
ค่ะ
รูปหล่อรุ่นนี้นะครับมีด้วยกัน2พิมพ์นะครับมีด้วยกัน2พิมพ์เป็นรูปหล่อขนาดเล็กไซส์น่ารักนะครับ ไซส์กิ๊บเก๋ทีเดียว
ค่ะ
ประมาณสัก หัวแม่มือเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมมี2บล็อกนะครับเนื้อที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ
อืม
การแบ่งแยกบล็อกเนี่ยจะมีบล็อกทองคำกับบล็อกนาคนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นบล็อกนาค นะครับ เล่นง่ายนะครับโค้ดแต่ละเนื้อเนี่ยโค้ดแต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกันนะครับ ต่างคนต่าง มีโค้ดเป็นของตัวเองโค้ดก็คือนโมพุทธายะนะครับ
ค่ะ อืม
จะตอกอยู่ที่ด้านหลัง
ค่ะ
นะทองคำก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับบางตัวก็บางเนื้อก็เป็นดอกจัน นะครับ
ค่ะ
เป็นรูปเหมือนปั๊มแต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ยจะตอกตัวนะ2ตัวไว้ที่สะโพกนะครับ
อืม
ไปดูกันเลยวิธีการดูนะครับพระรูปเหมือนปั๊มนะครับปั๊มได้แบบโคตรคมเลยนะครับคมแบบคมสุดๆนะครับ ทองคำมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ไม่น่ามืดนะ
ค่ะ
นะครับ นะครับ รูปเหมือนของท่านนั้นนะครับก็จะอยู่ในท่าเจริญ สมาธิ นะครับดูความคมชัดของจมูกคิ้วนะครับ เส้นสายรายละเอียดเนี่ยเหมือนพระโบราณเลยนะครับเหมือนรูปหล่อโบราณไซส์จิ๋วๆอย่างเงี้ยทำให้นึกถึงอะไรรู้ป่ะ
อืม ค่ะ
ทำให้นึกถึงหลวงพ่อพรหมนะครับพ่อพรหมแม่ชีกุหลาบหลวงพ่อมุ้ยอย่างเงี้ยนะครับจะไซส์เล็กแบบนี้เลยกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋แต่แพงนะครับ
อืม
เห็นไหมครับดูความคมชัดเป็นหลักนะครับเนี่ย คอนะครับไม่ว่าจะเป็นคอเป็นอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะมีเส้นขนแมวนะครับจะมีเส้นขนแมวนะแล้วสังกตินะครับสังกติก็จะเป็นลายเส้นเห็นไหมจะเป็นขีดขีดขีดนะครับเนี่ยสังกติไม่เรียบนะครับเนี่ยจะมีลายเส้นเป็นขีดเป็นขีดนะครับ
ค่ะ
จีวรนะครับจีวรแต่ละจีวร จีวรแต่ละจีวรมีความคมนะครับคมชัดนะครับนี่ อันนี้จะเป็นบล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำจะไม่มีขีดในแขนนะครับเนี่ยจะไม่มีขีดในแขนนะจะไม่มีขีดในซอกแขนนะครับส่วนถ้าเป็นบล็อกนาคนะครับบล็อกนาคก็จะเป็นตัวนี้
ค่ะ
เห็นไหมเขาจะมีขีดแล้วเขาจะมีเส้นขนแมวเฉียงเฉียงในแนว45องศาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเฉียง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 แล้วก็จะมีเส้นแตกนะจะมีเส้นแตกแหลมเนี่ยทะลุมาตรงนี้แต่ถ้าเป็นทองคำไม่มีนะครับเนี่ยแล้วแขน
อืม ค่ะ
บริเวณเนี้ย ช่วงเนี้ย เขาจะกว้างนิดหน่อยนะครับนะดูเหมือนจะกว้างๆกว่าเนื้อทองคำนิดหนึ่งทองคำเนี่ยจะแคบหน่อยนะครับเนี่ยการแกะบล็อกแกะอะไรนะครับมีเส้นเลือดมีอะไรนะครับเนี่ยอันนี้เป็นอัปปาก้านะจีวรแต่ละจีวรจะมีเส้นขนแมวแซมนะครับ สังกตินะครับสังกติก็จะมีลายเส้นเห็นไหมลายเส้นจะแตกต่างกันจะแตกต่างกับเนื้อทองคำนะครับเนื่องจากว่าเป็นพระที่มี2บล็อกนะครับเนี่ยอันนี้ขีดเขาจะน้อยนิดนึงแต่ก็จะเป็นรอนคลื่นแต่ก็มีเส้นขนแมวหนาๆนูนๆอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เส้นคอเนี่ยเห็นไหมครับ คมนะครับคมชัดลึกเลยเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับตีได้แรงตีได้คมนะครับคมทุกมิติเลยเห็นไหมคิ้วขึ้นเป็นสันเลยนะครับคิ้วตานะครับปากจมูกนะครับสวยงามหมดนะ รัดประคตเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย สบงที่นั่งอยู่นะครับและฐานเนี่ยถ้าเป็นบล็อกนาคนะครับฐานบริเวณนี้จะมีเส้นแตก
ค่ะ
จะมีเส้นแตกบริเวณนี้นะครับวิ่งยาวมา1เส้น แล้วก็จะมีเส้นจากฐานวิ่งทะแยงมุมขึ้นไปอีก1เส้นนะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับด้านล่างเขียนไว้ชัดเจนนะครับพระอาจารย์ดิเรกเห็นไหม นี่พระอาจารย์ดิเรกนะกอไก่ก็จะมีเส้นแตกแต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่แตกนะ
อือฮึ
รู้สึกว่าจะไม่แตกนะครับบริเวณพื้นนะครับเห็นไหมครับพื้นทั่วไปจะไม่เรียบนะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีลายนะครับจะมีลายเส้นนะครับออ่างอย่างเงี้ยจะมีเส้นขวางวิ่งมาจะมีลายเส้นขวางบางๆนะครับเห็นไหมครับ
อืม
ตัวหนังสือคมชัดเจนนะตัวหนังสือค่อนข้างเป็นกล่องเป็นแท่งนิดนึงนะครับแต่แฝงไว้ด้วยความคมชัดนะครับนี่เส้นแตกเส้นอะไรแต่ละเส้นเนี่ยคมกริบเลยรอเรือก็จะมีเส้นเชื่อมเห็นไหมครับ
ค่ะ
อีกบล็อกนึงรู้สึกว่าจะแตกเป็น2หางนะครับเดี๋ยวให้ดูทองคำเฟลกไหมเอ่ย เนี่ยแสงมันจะสะท้อนหน่อยเห็นไหมครับเนี่ยทองคำเนี่ยทองคำเห็นไหมกอไก่ก็จะไม่แตกเห็นหรือเปล่า
อืม
นะกอไก่ก็จะไม่มีติ่งแหลมบริเวณนี้นะครับแต่เขาก็จะมีลายเส้นนะ วิ่ง ซ้ายจรดขวาเลยเห็นไหมครับจอจานเขาก็จะมีขีดนะขีดบริเวณนี้นะครับเนี่ยจอจานจะมีขีดบริเวณนี้
อืม
เนี่ยหางงองูก็จะมีเส้นเชื่อมนะครับงองูหรือจอจานเนี่ยจานนะครับ อาจารย์ดิเรกเห็นไหมครับรอยแตกเขาเยอะเส้นแตกเขาเยอะนะครับเนี่ย กอไก่อย่างเงี้ยนะครับ ยากแก่การปลอมแปลงบริเวณเนี้ยกอไก่จะมีเส้นรถไฟคู่แตกอยู่2เส้นคู่กันเลย
ค่ะ
นะครับ สวยงามคลาสสิกนะครับ ทองคำจำไว้เสี้ยนเยอะๆนะครับเนี่ยสังกติเนี่ยเสี้ยนแบบเป็นริ้วเป็นริ้วเลย นะ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับเนี่ยเห็นไหมช่องแขนก็จะแคบกว่า
อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะ
แขนชิดอ่ะแขนชิดลำตัวนะครับบริเวณนี้จะเป็นรัดประคตนะรัดประคตส่วนถ้าเป็นนาคจะเป็นแบบนี้นะครับตัวตัดก็มี2ตัวเห็นไหมแขนกว้างๆหน่อย อันนี้คือเนื้อนาคนะครับ
อืม
2บล็อกแค่นี้เองนะครับ ปะปนกันไปนะครับอันนี้เป็นตัวตัดนะครับ
ค่ะ
ตัวตัดก็จะมีตัดแบบขาดไปเลยก็มีนะครับแต่ถ้าเป็นตัวตัดทองคำเนี่ยมันจะลูดไปมันจะลูดแล้วมีเส้นแบบนี้
อืม
จะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ส่วนบางเนื้อเนี่ยก็จะปั๊มแล้วฉีกขาดไปเลย นะครับช่วงนี้ยังไม่มีเก๊นะครับยังไม่มีเก๊สบายสบาย นะสบายสบายนะครับด้านหลัง นะด้านหลังนะครับนี่ ดูความคมชัดเห็นไหมครับเส้นแตกเส้นอะไรพวกนี้จำไว้นะครับพระเล็กๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยากแก่การปลอมแปลง
อืม
นะเนื่องจากว่ารายละเอียดเนี่ยมันเล็กอยู่แล้วนะครับเวลาเอาไปถอดพิมพ์ไปถอดอะไรอย่างเงี้ยไอ้สิ่งที่อยู่ตามซอกตามอะไรมันจะไม่ติด
อืม
นะอันนี้ให้ดูเป็น guideline ไว้ก่อนนะครับดูเป็น guideline ไว้ก่อนอันนี้ก็คือโค้ดนะครับ อันนี้ก็คือด้านหลัง คมทุกมิตินะครับภาพพวกนี้นะครับ ดูแล้วเหมือนภาพสเก็ตนะเหมือนภาพดินสอแรงเงาดินสออย่างเงี้ยนะครับช่างโต้งเขาเก่งนะครับช่างโต้งกับพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ท่านจะเป็นผู้ออกแบบเองทั้งหมดดูแลบล็อกเองทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วปลอดภัยหายห่วง
ค่ะ อืม
นะปลอดภัยหายห่วงนะครับเห็นไหมครับอันนี้ทองคำก็จะเหลือปีกด้านหลังเห็นไหม
ค่ะ
เขาจะเหลือปีกด้านหลังอันนี้คือฐานนะฐานก็จะคมนะครับมีลายเส้นแบบนี้นะครับริ้วจีวรคมกริบเลยนะครับสังกติที่พาดผ่านมาด้านหลังเห็นไหมครับ
อืม
คมนะคมมีลวดลายนะครับมีลายเส้นจีวรคมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเหลือปีกไว้นะครับเห็นไหม ทองคำก็จะมีปีกนะทองคำจะมีปีกเหลือนะครับ โค้ดเนี่ยเห็นไหมนะนะโมพุทธายะนะครับ อันนี้ด้านล่างนะครับเป็นรอยตัดเห็นไหมทองคำก็จะตัดลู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 ดไปเลย
อืม
นะ แล้ววันนี้อีกอันหนึ่ง ตัวตัดอีกอันหนึ่งไม่ได้เอามานะครับอันนี้มันจะมีที่ตัดแล้วขาดชั่วไปเลยก็มี
ค่ะ
นะครับ อ๋อตัวตัดนาคนะครับวันนี้เห็นแล้วนาคบางตัวเนี่ยเขาจะตัดขาดไปเลยอ่ะทีนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อชมกันนะครับเหรียญหลวงพ่อชม ของดีเมืองปราจีนบุรีนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมากประสบการณ์ขอได้ไหว้รับนะครับเป็นเหรียญที่แพงแบบเงียบๆแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เงียบแล้วแหละนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะ ลดแสงหน่อย ทุกรายการจะมีปัญหากับพวกเหรียญทองคำเหรียญเงินอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นะครับ ไล่กันมาเลยตั้งแต่หูเหรียญนะครับหูเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับหูเหรียญเนี่ยนะครับเห็นไหม
ค่ะ อืม
หูไม่เรียบ เนี่ยจะมีลายเส้นซ่อนอยู่ตามหูเหรียญนะครับพวกตามกระหนกตามอะไรบริเวณพื้นเห็นไหมครับพื้นจะมีเสี้ยนเป็นแนวตั้งนะครับ
ค่ะ
บริเวณนี้จะมีเส้นเชื่อมนะครับเส้นเชื่อมเนี่ย ระหว่าง กระหนกบนนะครับกับตัวเหรียญเนี่ย ขอบในนะครับมีเส้นมีติ่งยื่นออกมานะครับแล้วพื้นที่เสี้ยนจะเยอะมากนะครับ
อืม
อันนี้เป็นพระหลักหมื่นนะเจออย่าวางนะครับอย่าปล่อยให้ผ่านไปนะครับพระแบบนี้แพงแล้วนะครับบริเวณนี้จะเป็นต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ
ค่ะ
ต้นศรีมหาโพธิ์ซ้ายมือเรานะครับจะเป็นพระพุทธโคดมนะจะเป็นพระพุทธโคดมนะครับก็คือ พระพุทธโคดมนี่คืออะไรพระพุทธเจ้านะพระศรีอานนี่ก็คือองค์ต่อไปนะครับนี่พระศรีอริยะเมตไตรนะครับ
ค่ะ
จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับบริเวณเนี้ยให้สังเกตถึงความคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นโพ นะคมกริบเลยนะครับแล้วโพไม่ได้มีแต่เส้นหนาๆแบบนี้นะเขาจะมีลายเส้นจะมีเส้นขนแมวอยู่ในร่องนะครับแต่ละเส้นแต่ละเส้นนะครับ
ค่ะ
คมกริบเลยนะ คมทุกสัดส่วน
อืม
นะครับเห็นไหมครับพื้นนะครับพื้นก็จะมีเสี้ยนแล้วจะมีละอองนะครับจะมีเม็ดผดคมๆแบบนี้เห็นไหม นะ คมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเส้นแตกเส้นสายรายละเอียดเหนือศีรษะเนี่ยเหนือศีรษะหลวงพ่อเห็นไหมเส้นพวกนี้สำคัญนะครับเนี่ยเส้นแตกพวกนี้สำคัญมากนะครับ
อืม
เนี่ยต้องมีต้องคมแบบนี้นะครับแล้วบริเวณเนี้ยก็จะมีเสี้ยนขนแมวตามพื้นตามอะไรนะครับของเก๊เนี่ยจะติดลางๆนะจะติดลางๆจะไม่คมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับจำเสี้ยนให้ดีนะครับจำเสี้ยนให้ดีนี่
ค่ะ ค่ะ
เก๊เริ่มมีเยอะแล้วนะครับอันตรายนะครับในซอกแขนเห็นไหม
อืม ค่ะ
เสี้ยนนะครับดูจีวรเนี่ยต้องบอกว่าโคตรคมเลยนะครับเนี่ย ปลายนิ้วมือปลายเล็บนะครับจะมีเส้นแตกอยู่2เส้นนะจะมีเส้นแตกอยู่2เส้นนี่มันมองไม่เห็น เส้นแตกลงนี่ของหลวงพ่อชมนะครับปลายเล็บเลยนะบริเวณนี้นะครับจะมีเส้นแตกเล็กๆอยู่2เส้นนะครับ ทิ่มลงไปเล็กมากนะครับนี่ถือเป็นจุดจ่ายตังเลยนะครับ
อือฮึ
ดูความคมชัดนะครับต้องบอกว่าโคตรคมเลย
ค่ะ
นะโคตรคมเลยพระพวกนี้นะครับเจอตามหิ้งอย่าประมาทแพงนะครับบริเวณฐานเขียงที่หลวงพ่อนั่งนะครับเห็นไหมครับ
อืม
จะมีติ่งแหลมๆยื่นออกมาบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ก็จะมีเส้นขนแมวนะเส้นขนแมวฐานล่างก็จะไม่เรียบนะครับจะมีตำหนิซ่อนอยู่เวลาเราตะแคงดูแบบนี้นะครับบริเวณฐาน
ค่ะ
เห็นไหมครับจะมีเส้นวิ่งนะจะมีเส้นวิ่งตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลย นี่อันนี้อยู่ใต้ฐาน นะครับแล้วจะมีรอยสับนะครับเป็นรอยครูด นะเป็นรอยครูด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 นะครับอยู่ที่ฐานด้านล่างฐานเขียงนะครับที่หลวงพ่อนั่งอยู่
อืม
มองมุมตรงแบบนี้ก็พอเห็นบ้างนะครับเห็นไหม บางมุมก็คมมากเลยเห็นไหม ฟึบ นี่อันนี้คือฐานด้านบนดูพระเนี่ยให้ดูหลายๆมุมนะครับแต่ละมุมแต่ละองศาเนี่ยเราจะเจอตำหนิที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเนี่ยยังไงก็ดูให้คมชัดลึกนะครับเนี่ย มีมาขายได้เลยแบบนี้ 10,000 นะครับบวกลบ
อืม
สภาพสวยแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นด้านหลังนะครับการเจาะหูนะครับเห็นไหมครับเจาะ รอยปลิ้นเพียงเล็กน้อยแค่ห่วงสอดเข้าไปได้นะครับเจาะเล็กนะครับไม่เจาะใหญ่นะฮะ รอยพับ รอยพับรอยล้นตามธรรมชาติแล้วพื้นบริเวณพื้นใกล้ๆหูเหรียญเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆเส้นนูนเป็นครึ่งวงกลมเห็นไหมครับแล้วก็จะมีเส้นขาดๆหายๆไปมันจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ เสี้ยนตามพื้นเห็นไหมครับ เนี่ย ตามหางตัวอักขระเลขยันต์อย่างเงี้ยนะครับคำว่าพระเนี่ย พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเห็นไหมครับตราพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยบริเวณเนี้ยอย่างรอเรือเงี้ยเขาก็จะมีหนามแหลมๆโผล่ออกมานะครับแล้วปลายหางอักขระแต่ละตัวจะมีเส้นแตกคมๆนะครับ รอยถากบริเวณสันขอบเห็นไหมครับ สันขอบเหรียญก็จะมีรอยถากรอยครูดแบบนี้นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆครึ่งวงกลมนะแล้วแต่จะเรียกบางคนก็เรียก รอยกลึง
อืม
นะครับแล้วแต่นะครับเห็นไหมแต่ต้องคมแบบนี้นะครับ ปัจจุบันเป็นพระลึกลับนะครับพระลึกลับที่แพงแบบเงียบๆบางคนไม่รู้คิดว่าหลักร้อยนะครับไม่หลักร้อยนะครับ สร้างเมื่อปี 2512นะบริเวณพื้นเนี่ยสังเกตบริเวณพื้นดูเสี้ยนนะครับ เสี้ยนตามพื้นเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษ คมกริบเลยนะครับ
อืม
ของเทียมทำเลียนแบบไม่คมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไหลค่อนข้างร้อยเลย เห็นไหม เสี้ยนแนวนี้ก็มีขวางก็มีแนวตั้งก็มีนะครับด้านหลังเนี่ยตำหนิเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับวันนี้จะพูดถึงภาพโดยรวมนะครับแต่ใจจริงๆกำลังเชียร์ท่านอาจารย์ดิเรกอยู่
อืม
นะครับนี่ อันนี้เป็นตัวตัด ด้านข้างนะครับนี่เห็นไหมครับตัวตัดหยาบ ตัดหยาบนะครับลงเกือบสุดมีดนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีลักษณะคล้ายกันนะครับ ใจไปอยู่หนองราชวัตรแล้วตอนเนี้ย
<chuckles>
<laughs> โอเคนะครับผมว่าได้ความรู้กันพอสมควร
ค่ะ อืม
นะครับเหรียญแบบนี้มีมาขายผมได้นะครับ
นะคะดูไม่ทันไม่เป็นไร
10,000 บาทยืนพื้นให้เลยนะ
ดูไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับมาดูย้อนหลังกันได้นะคะก็ปักเอาไว้ในพื้นที่ของตัวเองที่วอลได้เลยนะคะว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาดูก็ได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะรีบโทรเข้ามา
ครับ ครับ
026786761 นะหรือว่าส่ง
6761 นะครับ
SMS มาค่ะ 4230777 นะคะหรือว่ามีคำถามอะไรนะคะพิมพ์เอาไว้ได้ในคอมเมนต์ในเพจ Facebook ที่มีการไลฟ์นะตอนนี้หรือว่าใน
ครับ
YouTube ได้ด้วยเช่นเดียวกันพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ